ห้า อันดับผู้นำประเทศที่เอาเปรียบประชาชนมากที่สุดในโลก อันดับ ห้า นิโคลัส มาดูโร จากประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลว พังระบบเศรษฐกิจปล้นค่าเงินและแจกสวัสดิการจนเงินเฟ้อพุ่งทะลุเพดาน และทำให้ประชาชนอดอยากปากแห้ง อันดับ สี่ โรเบิร์ต มูกาเบ จากนักต่อสู้เพื่อเสรีภาพ กลายเป็นทรราชที่ทำลายประเทศตัวเอง ปล้นที่ดินชาวบ้านขับไล่ชาวไร่ชาวนา ใช้ประชานิยมแบบสุดโต่งทำให้เศรษฐกิจพังยับ อันดับ สาม เบนจามิน เนทันยาฮู อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อิสราเอล แต่ถูกกล่าวหาคอร์รัปชันหลายคดี ใช้อำนาจแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเพื่อรักษาเก้าอี้ตัวเอง จนทำให้ประชาชนไม่พอใจอย่างมาก อันดับ สอง ฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีของเขมรที่ครองอำนาจยาวนานกว่า สามสิบแปด ปี ที่เอื้อผลประโยชน์แต่ครอบครัวตัวเองจนรวย วันๆเอาแต่จะเคลมประเทศเพื่อนบ้าน ปิดสื่อปราบฝ่ายค้านใช้กองทัพและกฎหมายเป็นเครื่องมือกดเสรีภาพประชาชน อันดับ หนึ่ง อิดี อามิน ทรราชผู้โหดเหี้ยม ใช้อำนาจสังหารประชาชนกว่า สามแสน คน ยึดทรัพย์ข่มเหงชนกลุ่มน้อย และใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือปกครองจนประเทศล่มจม